มื้อสุดท้ายส้นกันเพิ่นมาส้นให้กันเห็นคือจังวีหกน่ะมาเฮง
ครับผม
คือหวนนั่นล่ะ
อืมมาส้น
โอ้มือ
คือหวนนั่นวีหกที่เขาวนไหมมาเฮงเออนั่นไหม
อ่าอ่าอ่า
อืม
นั่นล่ะบัดนี้กล้วยสองตัวมาส้นกันบัดนี้
ส้นกันพี่น้อง
โอ้มือสุดท้าย
เออ
ควายมาชนกันพี่น้อง
อืม
ปูก็ได้ตีเป็นสี่
เพิ่นเออเพิ่นทั้งช่องเพิ่นโทรมาเพิ่นก็เลยได้
โอ
ครับผม
้
ก็ก็มีผู้ช่องเพิ่นได้อยู่
ค่ะ
ตีเป็นสี่ศูนย์สี่
ตีเป็นสี่ศูนย์สี่ผู้ว่ามันส้นกันนะ
ครับผม
อืม
อืม
คันมันตัดออกเฮาก็ได้อยู่คันมันจับออกสองตัวก็ได้อยู่เขาสี่สี่อ้ยู่
โอ โอ้ก็ได้รับปูคาตซ้ำนั่นเนาะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าชุดชุดสี่หกหกสี่นี่ก็ชุดต่องวดนะปูเนาะ
อืมอืมนี่เนี่ยชุดเป็นแต่ให้ต้องหวดนะ
ครับ
นี่ล่ะมันมันบ่ทันออกบ้านเลขที่อีพอเนี่ย
อ
นี่อายุอีพือเนี่ยเห็นบ่มันมา
ม
บ้าน
ออกมันมาออกตัวสี่หกหกสี่นี่เห็นบ่เพิ่
ค่ะ
ครับ
นมีแม่ยิ่งขึ้นไปนำเหล้าเพิ่นอยู่ทั้งเหล้านะเพิ่นขึ้นไปทั้งเหล้า
อืม
อืม
ผู้ว่าน่ะนะที่บอกนี่ชุดเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมชุดเก่านี่หกสี่สี่หกมันบ่ล่ะเข้าคู่นี่กับคู่นี่ตัวสี่สี่นั่นปูมาได้สุดท้าย
อ่า ครับ อื
มือสุดท้าย
ม
อันมีไล่โทรมาก็สิส่งมาให้กันกับใครแน่
โอ
อื้
นี่ก็เลยพอดีกับปู่เห็นหมู่บ้านปู่เลยมาเม่ม
ม
โอ
ไล่ของแอดมิ้นเขาล่ะ
โอ้แสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่ว่ากัน
ลาง
ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เนาะ
สี่สี่
อืมเพิ่นโทรมาเอากันเลยได้พอดี
ครับผม
โอ
ปู่ก็เลยให้
้
อ
เอาเอางวดนี้เนาะบัดนี้เนาะ
ื ม
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืม <laughs> ต้องคิดก่อน
เอาสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่ง
อ่า อ่าแนวทางมา
อืม
อ่ามาแล้วพี่น้อง
แล้ว
อืมนี่แหละ
เนาะ
ปูตามตัวเก่านี่แหละเพราะว่ามือต้องงวดเพิ่นบ่ทันให้ฝันเห็นบ่นี่
ฮะ
ถามตัวก็
ตัวเก่านี่ไหมตัวเก่านี่
โอ้ตามตัวเก่าที่ยังบ่ทันได้ออก
อืม
เออตัวอีพอนี่บ้านเลขที่ผู้พอนี่
อืม
นิมิตตัวไหนกับปูตัวนี้นิมิตมาแบบไหน
นิมิตอ่าผู้พอเพิ่นเพิ่นไปขึ้นทั้งเรา
โอ้
เห็นยุทีเพิ่นน่ะนะยุทียุทีอยู่แต่ไหนแต่ไรมานั่นล่ะ
ขึ้นทั้งเล่า
เออเพิ่นเพิ่นขึ้นทั้งเราบัดนี้เพิ่นไม่ยิ่งไปขึ้นน้ำ
อืม
เอ้า
โอ้
ผู้พอมันก็เพิ่นก็มีแต่ที่หกหานะคือไม่ยิ่งไปขึ้นน้ำจังซี่นะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าเอ๊ะสิตีใส่สามตัวมันสิตีแบบไรปู่ก็เลยมาตีเอาสองแค่สองตัวนะ
ครับ
คันตีสามตัวมันสิเป็นอ่าสี่ห้าหกแม่นบ่ล่ะคันมันตีสามตัวนะ
โอ้สี่ห้าหก
เออคันมันตีเป็นสามตัวนะปู่ก็เลยตีเป็นสองตัวปู่ก็เลยตีว่านี่เว้ปู่ก็เลยตีว่าเอาแม่ยิ่ง
ครับผม อ
กับเพิ่นื
ม
ในอายุของเพิ่นนี่หกห้าแม่นบ่นี่
ครับ
เพิ่นมรณภาพปู่จะเอาแต่ตัวนี้เลยนะบัดนี้แม่
อืม
อืม
ยิ่งขึ้นไปทั้งเหล่าน้ำปู่ก็เลยว่ามันต้องไม่ซีจังซี่นะ
โอ้ผู้หญิงขึ้นไปนำ
อืม
โอ้
ปู่เลยบ่จับสามตัวคันมันปู่จับสามตัวนี่สี่
อืม
ห้าหกนี่ก็มันก็เป็นสเต็ป
โป๊ะ
อืมอืม
ก็สิผิดแต้มนึงคือเขาบอกว่ามันมาเป่าเนาะ
ครับผม
มันมามันมันมันมาเป่า
อ
มันก็สิเป็นื
ม
เป่านะ
อืม
มันก็สิหลุดแต้มนึงคือเขาคันมันบ่ซั่นก็สิเป็นสามตัวหมดแล้ว
อืม
นี่ละปู่ก็ได้ตามนี่ละ
หนึ่งศูนย์แปดนี่บ่ปู
อืมนี่แหละตัวเก่านี่แม่นไหมนี่ตัวเก่าตัวบ้านเลขที่เพิ่นนี่มันบ่ทันออกเด้เนี่ยน่ะ
อืม โอ
โอ้นี่คือบ้านเลขที่
้
เออนี่บ้านเลขที่เพิ่น อันนี้อายุเพิ่น
อืม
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 เพราะว่าอันตอนเดียวกันนี่แหละฝันตอนเดียวกันนี่แหละ
ครับผม
ก็เลยตีบ้านเลขที่เพิ่นไว้นำ
โอ้งวดนี้ก็เลยยก
อืม
อ่าชุดบ้านเลขที่นี่
แม่นต้องหวดเพิ่นบ่ให้ปู่ฝันแสดงว่าเลขยังยังอยู่หม้องเก่าซั่นเด้
โอ้งวดนี้ปู่บ่ทันนิมิต
บ่ว่าท่านนิมิตสองคืน
อืม
โอ้
สามคืนแล้วก็บ่ทันได้แสดงว่าเลขเพิ่นยังสิให้อยู่หม้องเก่าอยู่บ่จังซี่
โอ้
อื
นะ
โอ
ม
เพราะว่าตัวนี้มันอ้อกแล้วแม่นบ่นี่ มันก็สิต้องยังตัวนี้ซั่นตัว
อืม เอาตัวได้เป็นตัวก็บ่ได้ออกมาบ่ปู่
เก็ตยัง
ตัวตัวตัว
ฮึๆบ่ได้นำมา
ตัวได้เป็นตัวคือมันบ่ชัดเจนคือบ่แน่นอนคือของผู้ฝันเห็นผู้พอนะ
โอ้
ฝันเห็นผู้พอจะชัดเจนกว่า
อืม
เดี๋ยวครับกับตัวนี่ตัวตัวคุ้ยของ
ยังละปู
พระเจ้าอยู่หัวเฮานี่บ่ตีบ่นั่นนี่เอาไว้นำลางเน้นเลย
ครับ
ล่าง
สี่สองสองสี่เลยลาง
โอ
อื
อืมเพราะว่า
้
ม
คุ้ยตัวหนึ่งมันศูนย์คุ้ยตัวขาวมันเอาตีนขวดขี้ดินนะ
ครับ
ตีนขวดขี้ดินตัวนี้มันศูนย์ลาง สองสี่ อืม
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 โอ้ตีเป็นสองสี่เลย
อืมตีเป็นสองสี่คุ้ย ตัวตัวหนึ่งมันศูนย์มันตีนขวดดิน
ครับ อืม
ให้มัน ให้มันมันศูนย์ก็คือยังปูตีตีเนี่ยมันกันมันว่าท่านออกมันก็สิเป็นแค่ได้แค่สี่ศูนย์มันเอาไว้มันต้องมาสอง
อืม ค่ะ
อืม
ตัวแค่นี้
อืม
อืม
ล่างสองสี่
อืม
อืมเอาตัวหนึ่งกันไหมน้ำเนี่ย
ตัวกันยังละปู
อืม
ตัวสามตัวนี่ฮะจะจะเกาเรียกปูหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเอาไว้อีกจะคู่นะเออ
โอ้ ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อตัวกัน
อืมกันไว้เออ ตัวเจ็ด อืม เจ็ดศูนย์แปดอืมนั่นละเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันด้วยแล้วกันไว้เออ
อืม
อืม
เอาพี่น้อง เนาะ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อตัวนี้ใหญ่ๆจะเห็นกันครับวะ
อืม
เนาะพี่น้อง อ่าก็คือปูยกอ่าฝันนิมิตงวดที่ผ่านมา
อืมยังมันได้กันได้
เขียน
อ่า
ออกเนาะ
ใบนี้ลง
เพราะว่า
ปูเนาะ
ให้ปูน้ำเนี่ย
ยังบ่ทันได้ออก
เขียนตัวนี้ลงให้ปูน้ำเนี่ยเขียนลงคือกันเนี่ย
เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้ออกครับผม เนาะก็
เขียนทั้งเทิงก็ได้เขียนทั้งเทิงก็ได้ตัวเลขสามตัวเขียนทั้งเทิงติดกันไหมเออ
เอาไป เอาไปพิจารณาเบิ่ง
บ่เขียนทั้งเทิงไหมเทิงกันไหม
อืม
เทิงหัวกันไหมเจ็ดกับหนึ่งกับเทิงกันเออ เออเขียนเทิงกันเออ นั่นน่ะเออ
เนาะปูก็เลยยกมาให้งวดนี้ก็คือหนึ่งศูนย์แปดเป็นบ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่
อืมเขียนสอง
เนาะ
เดิม
ตัวนำ
ก็เลยกันไว้พร้อม
สองตัวนำคือกันกับตัวนี้
ปูล่าง
อืม นั่น
ได้กันหนึ่งยันหนึ่งเป็นเจ็ดพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะแต่ว่าล่าง ล่างก็ยกงวดที่ผ่านมา
อืม
คือกัน เนาะก็ให้
แม่น พูดพูด
สี่สองสองสี่กลับไปพร้อมเลย
พูดตามเลขเก่าอยู่นะ
สี่ สี่สองสองสี่
ครับ
เพราะว่า
อืม
ผู้เพิ่นบ่ทันให้ผู้นิมิต
อ
อืม
แสดงว่าเลขยังอยู่อยู่
ืม
ยังอยู่เนาะปูเนาะ
อืมเพราะว่าตัวเพิ่นขึ้นทั้งเราเนี่ยใช้ปากกาแดงผู้มา
ปากกาแดง
อ
พูดืยืมจับกัน
ม
เขียน
ขึ้นทั้งเหล่าตีปู
เพิ่นเพิ่นขึ้นทั้งเราไหม กินทั้งเรามันออกแล้วตัวนี้สี่สอง
สองสี่วันนี้ปู อืมตัวนี้คือสองสี่
อืม
สองสี่
อ่า แคปหน้าจอด่วนเลยพี่น้องเด้อใครที่เห็นใครที่รอแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผม
อืมล่างเน้นเน้น
เนาะ ครับ เห็นชัดบ่
กันกันไว้อีกตัวนึงไม่ได้แห่
ตัวนี้ปู
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ตัวรอง
สี่ศูนย์ตัวนั่นไว้
อืม
สี่ศูนย์เยอะตัว อืมที่มันมามันกล้วยสองตัวส้นกันสนอก
โอ้ที่เนี่ยกล้วยสองตัวยังมันยังไม่ให้ออกมันมาปุยนี่
อืม เพื่อจะมาเดี๋ยวมา
อืม
กล้วยมีสี่ขา
อืม
โอ้
อืม สี่ศูนย์หรือว่าในเขียนให้ปู
เขียน
อ่ะ สี่ศูนย์
เอาพี่น้องเริ่มพิจารณาเบิ่งเอา สำหรับชุดต่องวดปู่วัดป่าอุดรเด้อพี่น้องล่างสี่สองสองสี่สี่ศูนย์สองเอ่อศูนย์สี่เนาะ
เน้นตัวขีดเส้นแดงตัวสองซีน
โอ้ตัวเน้น
เออตัวเน้นเลย
อืมเน้นพ่อพี่น้อง
โอ้
เน้น
อืม เน้นเน้นครับผมใครที่ รอแนวทางปู่วัดป่าอุดรอยู่โอ้แสดงว่าเขาว่าติดต่อกันหลายวันนี้นะปู่
อืม
หมดก้อนนั่นก็หกหกเนาะ
อืมหวดหกหก หกหกก็สองศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งก็เดี๋ยวมันแตกสามตัวเลย
อ่า
อ่า
ว่าหันกันเป็น
ก็กันมาสองสองหวดแล้วนะ
โอ้ว่าหันกันเกือบเป็นแตกสามตัวคือกัน
อย่าแตกสามตัว
อืม
โอ้ ต่อได้ก็ได้ครับแม่นได้ก็คือได้
แต่ว่าฝันได้อยู่แต่ว่าเฮาเฮาตีมันเลขบ่แตกนะ ฝันได้อยู่
อ่า
แต่ก็ตีเลขบ่แตกเนาะ แต่อยู่ใบนั่นบ่เอออยู่ใบนั่นใบ เนาะตีบ่แตก
อื
ตามที่จริงคันมันผู้ตีตรงนี่
ม
อ่ะ
อ่าข้วยสองตัวมันก็ต้องเป็นซีซีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เก้าสี่สอง
แล้ว พระเจ้าอยู่หัวเฮานี่เพิ่นต้องเป็นน้ำเก่าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะที่เป็นซีซีเก่า
อืม อืม
ก็หันหัวหกกับเก้าตัวเดียวกันมันก็เป๊ะท่อนตัวแม่นบ่สามตัว
ครับผม
อืม
นี่เพิ่นบ่นั่น
อืม
ตีตีบ่แตกปานใดแต่มื้อสุดท้ายเพิ่นก็สิว่าตีบ่ถูกตัว
อ่า
เลยมาเฮ็ดให้เป็นข้วยส้นกันเห็นนะ
โอ้
ข้วยส้นกันสองตัว ก็ยังตีบ่อันนั้นอีกอยู่ต้องเป็นตัวตัดอีกอยู่คือเก่าเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามันมันมาซีซีเนาะ
อ่ะ
อ่า
ปู่เพิ่นว่าเอ๊ะมันบ่ศูนย์ให้กันบ่มันส้นกันนี่ซั่นเนาะก็เลยเอาศูนย์ใส่
อื
มันก็เลยเข้าเป็นแท้ซีซีเป็นตัวตัดเลน
ม อืม อืมก็เลยเหลือแต่คีเอ่อสี่สอง
อืม
กับสี่ศูนย์
อืม
อ่าที่ยังบ่ทันได้ออกเลยพี่น้องแล้วสำหรับชุดสามตัวก็หนึ่งศูนย์แปด เนาะ
อืม
อ่า กัดหนึ่งไปก็คือเป็นเจ็ดตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
แมน
อ่า ตัวเดียวกัน
เป็นตัวกันไว้
อ่า ส่วนมากหกกับเก้านี่ก็สำคัญ
อืม
หนึ่งกับเจ็ดก็สำคัญคือกันเด้อพี่น้องเด้ออืม
ค่ะ
เอาจะสรุปให้พี่น้องเด้อ
อืมเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
อ่า ชุดเน้นชุดกันชุดอะไรก็พิจารณาดูเอา
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดยังบ่ทันได้ออก
ครับผม ปูฝันตาหัวที่ผ่านมา
ค่ะ
เนาะ
นะ นี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ก็เลยเลยไม่แยกออกให้พี่น้อง
อ่าเลยมาแยกให้คือเป็นตัวกันตัวรองอันนี้
อ่า อ่า
แต่ว่าตัวเด่นพี่น้องขีดเส้นใต้
อืม
แต่ว่าล่างเน้นเน้นสองสี่
อ่า อ่า
สองสี่
ตัวที่ขีดเส้นแดงๆคือชุดเน้น
ค่ะ
อ่า สามตัวก็เน้นชุดนี้ สองตัวล่างก็เน้นชุดนี้
เนี่ยต่องวดแบบ
อ่า อ่า
เดี๋ยวปูนี่มีจังใดอีกเพิ่นว่าเพิ่นสิกิ้งกัง
อ่า
สายจวด
ครับผม
พี่น้องนี่แหละต่องวดนะคะ แนวทาง
อืม
ผู้ใดเห็นก็หยิบไปก่อนว่าเดี๋ยวสิ
อ่า
เกี่ยงก่อนเดี๋ยวสิดังก่อน
ครับผม
แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ปู่วัดป่าอุดรต่องวดนะคะ
ครับผม
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเห็นบ่พี่น้อง
อ่าโชคๆมันๆลำๆด้วยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ